แจกสูตรคุกกี้กล้วยข้าวโอ๊ตครับผม สูตรวันนี้ทำง่ายมากเลยนะครับ 10 นาทีก็ได้กินแล้วครับผม วัตถุดิบที่ใช้ก็แค่ 3 อย่างเท่านั้นครับ ก่อนที่จะไปรับชม พี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมกล้วยหอม 450 กรัมครับผม หลังจากนั้นก็นำส้อมนะครับ มาบดกล้วยให้ละเอียดเลยครับ เมื่อบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตแทนแป้งนะครับผม ข้าวโอ๊ตวันนี้พี่บิ๊กใช้ทั้งหมด 400 กรัมครับ ผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งครับผม ให้ได้เนื้อประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็นำส่วนผสมของเรามาปั้นเป็นก้อนให้เป็นคุกกี้แบบนี้เลยนะครับ พี่บิ๊กจะท็อปปิ้งด้วยอัลมอนด์นะครับ ใครจะใส่เป็นเมล็ดธัญพืชอย่างอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม หลังจากนั้นก็นำมาทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ใครจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนหรือว่าเตาอบขนมก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม ใช้เวลา 10 นาทีนะครับ กำลังไฟ 160 องศาครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาได้เลยครับ หลังจากนั้นก็นำมาพักให้เย็นตัวก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือก็ทำให้ครบเลย หลังจากนั้นก็พักให้เย็นตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับก็มีความหอมของกล้วยนะครับ มีความหวานนิดๆจากตัวกล้วยนะครับ ผมก็รสชาติก็กลางๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินคลีนนะครับ วิธีการเก็บรักษาใครจะเก็บใส่ถุงแบบนี้นะครับ หรือว่านำไปฝากเพื่อนนำไปฝากญาติพี่น้องก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม สูตรวันนี้ทำง่ายมากเลยครับ ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปง่ายๆแบบนี้ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม